ลมพัดดากดังโว้ยมันโกน บ่มีแล้วรุ่นนี้บ่มีดอกรุ่นนี้มีแต่โวโวล่ะ พี่น้องเฮา ถือศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธแบ่งแยกออกเป็นสองสาย สายหนึ่งคือธรรมยุทธ์ สายหนึ่งคือมหานิกาย จังได้ถือหีบ12ข้อง14หีบดีข้องเจียงหีบว่างข้องบ้านถือกันมาทุกวันนี้จังได้สั่งน้ำทำบุญเหตุตามหีบตามข้องบุญเดือนหนึ่งบุญเขากำเดือนสองบุญคุณล้านเดือนสามบุญเขาจีไล่จนหอดเดือน12พลพี่น้อง แม่นว่าคุณนายท่านทุกท่านทุกท่านผู้มีเกียรติสูงสุดผู้ที่ถือของพุทธศาสนาองค์ลำธรรมของต่อไปสอนคนภายนอกบอกว่าจุงจองขึ้นเนื้อฟ้าสู่สวรรค์ยังหนึ่งนั่นสี่แจ้งแปลงลัก แปลงลักอรหันตามักเดินบนดินฟ้า ดินฟ้าโมคลาเข้านั่นไปหอเหินเดินเมฆโอพิสิบอกให้กันให้พึงอ่านเห็นพอเอ้ยพ่อก็บอกไม่เรื่องลินลินมูเอ้ยแม่ก็บอกไม่เลือกลินลินธรรมศาสนาพุทธถือเป็นกาลสูงสุดหนึ่งแม่นเมืองบานตำนานเรือข้ามีมาลายละหักสีเว้ากวงกวงกัวยันบ่จำสันสีลำเขาได้บ่ละพ่วงตับ พ่วงตับจังสีหวนเห็นทางบอนพอฟังใดในคำนี้อาจารย์นี้บอกเราคนเขาถือพระเจ้าคือแก้วในสามบ่ในขามย่อใจเกษา เกตากภาวนาเป็นนักทำเพียรแรงเก่าตอนไทยเขาก็ถือเอาผู้เริ่มแรกแกงออกเป็นขอมีเรื่องต่อไป อนุญาตกินน้ำก่อนเด้อ คันบ่เคี่ยวหมากก็คือกินน้ำบ่กินน้ำก็คือเคี่ยวหมากเคี่ยวหมากก็ท่านใดยังล่ำอยู่ แม่นว่าคุณนายศาสนา นี่ได้มาจากตะลังกาตกเข้ามาพ่อสอ1235อรหันตาเจ้าผู้ทรงการลำเดือประสุทธิ์ชุดสัวสิ้นเทียมใดบ่ของซื้อนั่นก็พระร้อยเดือทรงสิทธิ์กับพระมหินเถระซื้อเดิมนำเขากุกกองอแสวงธรรมโปรดตั้งกะจะเข้ามาสู่แค้นแดนใดไปเฮาทำพระเจ้าแยกแบ่งเป็นวัก เป็นวักไผกะมองเห็นคักว่าของคุณคำนำเอาขึ้นเหนือหัวเก่ากระหม่อมย่อมเอาเป็นยิงมาตรฐานของไฟถือดำวางนี่คนจะอยู่เป็นสุขเป็นสุขเพราะว่าจินทำท่านรวมบังรวมกลุ่มพุ่มใจรวยไปได้ให้ทำของใหญ่พวกจังไรบ่ขอสิมาลำดวงเกินจังได้เอินนำศาสนามาเป็นคาถามงคลหมู่เฮาเรียนพอมีไรขอผู้จากันเปิดไงอธิบายบ่ทั่วละพรเบาบ่ทองพวกพี่น้องจะเหินทางทั้งไพ่ ทั้งไพ่เพราะว่าถือของผุดของเพี้ยนสิงแก้วเป็นแนวสัตว์พระโคดมเท่าส่วนแต่พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นก็ยังขับบาปไตแก้วหน่อยตามอุดหนุนคำสังฆสงฆ์หน่อยใหญ่กะจาว่าไทยเก่าหน้าแข่งการตรงเมืองคงเขตบ้านก็ยังอยู่สุขี สุขีมีพระสงฆ์ถือธรรมสวดมนต์เย็นเท่ามีความบาปรามันบอกไม่ไม่ความบาปรามันบอกไม่ของพระสงฆ์จังได้สองเบื้องต่างกันนอกจากนั้นธรรมยุทธ์ไพ่หลังจากมหานิกายไฟเดิมลงตั้งหวังเดิมพอวังที่เอาตนขึ้นบรรพชาทรงบวชหมดพระสงฆ์จังได้นำใส่ต่อมาอีกอย่างหนึ่งยังมีเจ้ายอดฟ้า ยอดฟ้าผู้ลือตามงกุฎถือเอาธรรมมันหยุดไฟม่อนมาแต่กับของที่ในสองกาพิษก็จะย่ำบวชย่ำบวชสวดกระพิษนิดหน่อยจะไกลเบาว่าผู้ทั้งทำมาหยุดว่ามุดดังมุดดัง มุดดังผิดแปลกคำศัพท์กับอาหารเป็นร่วมใจกันสันเขาจันเด้อพอสันแต่เวลาเจ้าเอกกะบำแมน บำแม่บ่ลำบักอยากแขนของเขียวเกี่ยวสันทันเด้อพอเมื่อละทอกำปั้น กำปั้นตั้งต่อสมาธิละให้หมดความลงสู่อันวันนี้บ่ยินดียินหลายจิตแต่บ่ไว้วันนั้นเด้อพอกรรมฐานแกเอ็นโดนเหล่าที่นอนบ่เดือดร้อนเราแต่ผลกรรมแสวงทำนำผลเมตตาสัตว์เสือเพื่อนั้นลาเพื่อไปถึงจากการนิพพานังผลสีของที่ไก่ไฟนี่กุฏิสั่งยังปีแพ้บ้านนั้นแล้วก็แพ้บ้านนี้แพ้บ้านนั้นแล้วก็แพ้บ้านนี้แจกจ่ายใหญ่ซองใหญ่ซองของนี้ไก่ขันธพัฒนามากะนี่กุฏินอนขอไปคอยเอาเขากองเขากองของนี้ไก่แตกห่างกันขึ้นสู่ทางพองต่างคนเดินละเป็นต่างอ่างต่างกะว่าไผดี ไผดีต่างกะดีจะละกะละเกียดเข้มคงแขนความนักในไปสองทางสองไฟธรรมยุทธ์นี่ไก่ขาเป็นธรรมพระเจ้ากุกเหงาเก่าเฮาไว้พระเจ้าก็ยังว่าอรหังก็ยังเป็นคำเดียวกันละกับลงสำคัญสังฆาภาก็ยังเอาผ้าตาว่านะโม จัตตาว่าจะรอบนอง รอบนองใจว่องใจ ตั้งใจได้รับให้เกียรติใจ